เดี๋ยวเขาก็จะมีแขนงออกมานะคะ ใบนี้แบบ บิ๊กเบิ้มมาก อู้ อืม ลำต้นตรงนี้เขาก็จะอวบใหญ่มากเลยนะคะนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้แม่ออยก็จะมาชวนเพื่อนๆปลูกผักที่คนไทยชอบทานแล้วก็ชอบปลูกกันมากๆค่ะ ก็คือคะน้าฮ่องกงนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็แม่ออยปลูกในแปลงนะคะ เป็นคะน้าฮ่องกงที่มีอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันได้แล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วด้วยนะคะ ตอนนี้คะน้าฮ่องกงของแม่ออยก็โตสวยมากๆเลย อยากให้เพื่อนๆดูนะคะ นี้นะคะแม่ออยก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆปลูกคะน้าฮ่องกงด้วยค่ะ มาดูกันว่าแม่ออยปลูกคะน้าฮ่องกงแบบง่ายๆนะคะ ปลูกแบบไม่ยุ่งยากเลย มีวิธียังไงกันบ้างค่ะ
ขั้นตอนในการเตรียมดินค่ะ ขุดแปลงพลิกหน้าดินตากเอาไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ปูนขาวในอัตราส่วน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อหนึ่งตารางเมตร ปูนขาวจะช่วยฆ่าเชื้อโรคในดิน และก็ช่วยปรับสภาพดินให้เหมาะสมในการปลูกพืชค่ะ หลังจากที่เราใส่ปูนขาวก็พรวนดินผสมให้เข้ากัน ทำการตากดินทิ้งไว้อีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการปรับปรุงดินด้วยการเพิ่มธาตุอาหารในดิน โดยวิธีการเติมปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกที่ย่อยสลายดีแล้วค่ะ โดยจะใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักในอัตราส่วน หนึ่ง กิโลกรัมต่อ หนึ่ง ตารางเมตร คลุกเคล้าผสมให้เข้ากับดิน ถ้ามีน้ำหมักชีวภาพนะคะ ก็อาจใช้น้ำหมักชีวภาพราดรดทิ้งเอาไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ส่วนค่า พี เอช ที่เหมาะสมในการปลูกพืชโดยทั่วๆไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ หกถึงหกจุดห้า ค่ะ คลิปการเตรียมดินปลูกผักโดยละเอียดสามารถดูได้ในคลิปนี้นะคะ จะใส่ลิงก์ไว้ในกล่องข้อความข้างล่างค่ะ เรามาดูวิธีการเพาะต้นกล้าคะน้ากันค่ะ แม่ออยใช้วิธีหว่านต้นกล้าในกระถางเล็กๆก่อนนะคะ และหลังจากนั้นเมื่อต้นกล้ามีอายุได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วก็จะเริ่มมีใบจริง ออกมาเราก็จะทำการคัดเลือกต้นกล้าที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ นำมาย้ายลงไปปลูกในกระถางเพาะกล้า โดยเราจะทำการย้ายต้นกล้านะคะ ที่สมบูรณ์แข็งแรงลงกระถางเพาะกล้า หนึ่งต้นต่อหนึ่งกระถาง เพื่อให้ต้นกล้าของเรานะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ดี ไม่เบียดแน่นกันจนเกินไป แล้วทำการแยกสารอาหารกัน โดยอีกวิธีหนึ่งเราสามารถหว่านเมล็ดลงแปลงเพาะกล้าได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นก็ทำการถอนแยกต้นกล้าทีหลังก็ได้ค่ะ ในช่วงระหว่างที่เพาะต้นกล้าต้องทำการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ รดน้ำเช้าเย็น เมื่อต้นกล้ามีอายุได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน หรือเราลองดูใบแท้นะคะ มีใบแท้ประมาณ สามถึงห้า ใบ ก็สามารถย้ายต้นกล้าลงแปลงปลูกที่เราทำการเตรียมดินเอาไว้ล่วงหน้าได้แล้วค่ะ คลิปการเพาะต้นกล้าโดยละเอียดนะคะ แม่ออยทำคลิปเอาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถไปดูได้ในลิงก์ในกล่องข้อความด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำต้นกล้านะคะ ย้ายลงมาปลูกในแปลงค่ะ ขนาดของแปลงก็มีขนาดหน้ากว้างประมาณ หนึ่ง เมตร ความยาวประมาณ สี่ถึงห้า เมตรค่ะ เราอาจจะใช้ผ้าพลาสติกคลุมดินนะคะ หรืออาจจะใช้ฟางคลุมหน้าดินก็ได้ค่ะ เพื่อรักษาความชื้นและอุณหภูมิของดิน ป้องกันหน้าดิน แล้วก็ลดวัชพืชที่จะเกิดขึ้นค่ะ ส่วนการย้ายต้นกล้านะคะ เราก็ควรทำในตอนเย็นๆค่ะ เพื่อที่จะทำให้ต้นกล้าสามารถปรับสภาพได้ดีกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมนะคะ ระยะห่างระหว่างต้นที่เหมาะสมในการปลูกคะน้านะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ หลังจากทำการย้ายต้นกล้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เนื่องจากต้นกล้ายังเล็กและอ่อนแออยู่นะคะ ก็จะทำการกางมุ้งกันแมลงค่ะ เพื่อช่วยป้องกันหนอนผีเสื้อและแมลงต่างๆที่จะมาทำลายค่ะ การบำรุงรักษานะคะ ดูแลต้นคะน้าให้เป็นต้นคะน้าที่มีความอวบและลำต้นใหญ่ก็คือคะน้าเป็นผักกินใบและลำต้นจึงต้องทำการใส่ปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนสูงๆค่ะ หลังจากที่เราทำการย้ายต้นกล้าลงปลูกแล้วประมาณ สิบ วันนะคะ เราก็เริ่มให้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักที่เรามีนะคะ โดยอาจจะใช้หนึ่งกำมือคว่ำๆนะคะ โรยไปรอบๆลำต้นนะคะ แล้วก็ทำการรดน้ำโดยทันทีค่ะ เนี่ยนะคะ แม่ออยจะใช้ปุ๋ยอาบุรากาสึหรือปุ๋ยหมักที่นำเอาน้ำมันของพืชออกไปแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะ โดยจะโรยไปรอบๆบริเวณโคนต้นนะคะ ระยะความถี่ในการให้ปุ๋ยก็อาจจะให้อาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการรดน้ำโดยทันทีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็อาจจะบำรุงเพิ่มเติมด้วยฮอร์โมนนมสด และก็ฮอร์โมนไข่นะคะ ก็จะช่วยทำให้ต้นคะน้าของเรามีรสชาติที่หวานกรอบมากขึ้นนะคะ และก็สามารถเจริญเติบโตได้สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ โดยจะใช้ฮอร์โมนไข่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผสมกับฮอร์โมนนมสด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผสมในน้ำ สี่ถึงห้า ลิตรนะคะ ราดรดทุกๆ สามวัน ห้า วันค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราอาจจะเพิ่มเติมด้วยการใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงๆนะคะ อย่างเช่นปุ๋ยหมักน้ำขี้วัวนะคะ ราดรดสลับกันไปก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปการทำฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด แล้วก็ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวนะคะ ถ้าใครสนใจแม่ออยก็จะใส่ลิงก์วิธีการทำนะคะ ไว้ในกล่องข้อความข้างล่างค่ะ การให้ปุ๋ยฮอร์โมนบำรุงนะคะ ก็ควรทำในวันที่อากาศดีๆค่ะ ฝนไม่ตก แล้วก็ทำในช่วงเช้านะคะ ประมาณก่อน สิบโมงค่ะ เป็นช่วงที่ปากใบของพืชเปิดกว้างมากที่สุดค่ะ ก็จะสามารถทำให้พืชนำสารอาหารต่างๆไปใช้ได้ดีค่ะ การรดน้ำและการให้น้ำคะน้านะคะ คะน้าต้องการน้ำอย่างพอเพียงและก็สม่ำเสมอ เนื่องจากมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราอาจจะให้น้ำเช้าเย็นค่ะ คอยดูสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ ถ้าอากาศร้อนมากๆ เราอาจจะมีการเพิ่มรอบการให้น้ำในช่วงที่มีอากาศร้อนมากๆก็ได้ค่ะ คะน้าเป็นผักที่ชื่นชอบแสงแดดนะคะ เพื่อช่วยในการเจริญเติบโต และก็สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีค่ะ แต่จะปลูกได้ดีในช่วงฤดูหนาวนะคะ ช่วงพฤศจิกาหรือธันวาของประเทศไทยค่ะ
ลำต้นตรงนี้เขาก็จะอวบใหญ่มากเลยนะคะนี่
คะน้าเมื่อมีอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า วัน จะเป็นช่วงที่คะน้ามีการเจริญเติบโตเต็มที่ สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ
เนี่ยนะคะลำต้นแบบทุกต้นเลยเขาก็จะอวบหน่อย อ้วนเลยค่ะ นี่ก็อยากให้ดูใบนะคะว่าใบเขาแบบเบลอเลยนี่เห็นไหม
เดี๋ยววันนี้นะคะแม่อาก็จะมาชวนเพื่อนๆเก็บคะน้ากันค่ะ วิธีการเก็บคะน้านะคะ ก็เราควรจะเก็บคะน้าในช่วงตอนเช้าๆนะคะ ดีกว่าในช่วงบ่ายค่ะ เพราะว่าในช่วงตอนเช้าเนี่ยคะน้าเขาก็จะได้ความสดชื่นจากน้ำค้างในเวลากลางคืนแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราตัดในช่วงตอนเช้านะคะ คะน้าก็จะคงความสดกรอบ แล้วก็ได้คะน้าที่มีคุณภาพดีนะคะ สามารถเก็บรักษาไว้ได้นานค่ะ เราต้องการแขนง เราต้องการเก็บกินได้นานๆนะคะ เราตัดให้เลยข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองก็ขึ้นมาค่ะ ให้เหลือใบไว้ประมาณสักสองใบนะคะ แล้วเราก็ สองถึงสาม ใบ แล้วเราก็สามารถเก็บเกี่ยวเขาได้อีกนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีแขนงออกมาค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อู้กรอบมากเลย นี่คะน้าของแม่ออยนะคะ อันนี้เราตัดทานเองแล้วก็ตัด ให้เหลือข้อไว้หน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้กินแขนงต่อค่ะ ก็ปลูกครั้งเดียวนะคะ เก็บกินได้หลายรอบเลย เนี่ยนะคะ เราก็นับไปตรงใบให้เหลือสักสองใบนะคะ ข้อสองข้อ แล้วเราก็ ตัดเลย เดี๋ยวเขาก็จะมีแขนงออกมานะคะ นี่โหน่ากินมากเลย ต้นแบบ อวบมากๆเลยนะคะเนี่ย ต้นอวบและใหญ่สุดๆเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวแม่ก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บไปไม่หมดหรอก วันนี้แม่ก็จะมาเก็บเฉพาะที่เราจะทานเท่านั้นนะคะ แบบ เนี่ยเราก็ทานเท่าไหร่เราก็ตัดไป คือแบบต้นอวบมากเลยค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลย โอ้ต้นนี้นี่แบบ นี่ ใหญ่มากเลยค่ะ ต้นเขาแบบบิ๊กเบิ้มมากเลย นี่ก็เราปลูกทานเองนะคะ แล้วก็ไม่มีสารเคมีอะไรเลย นี่ ใบนี้แบบ บิ๊กเบิ้มมาก ก็อยาก ลองกัดให้เพื่อนๆดูนะว่ามันแบบรสชาติเป็นยังไงนะ น่าจะหวานนะแม่ออยจะลองหักให้ดู หักได้ไหมเนี่ย อู้ นี่ไง โอ้ย อันนี้แม่ออยลองหักให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ จะลองดูว่าแบบ กรอบมากขนาดไหนนะ อืม กรอบและหวานมากเลย อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
อยากให้ดูนะคะเนี่ย ว่าเขากรอบมากจริง กินสดได้เลยนะ หอมมาก อร่อยมาก ให้จะหักให้ดูว่าเขากรอบแบบ อืม อร่อยมากๆค่ะ ได้เยอะเลยวันนี้ แต่ว่าวันนี้ก็จะไป ทำกับข้าวให้โอบ้าจังทานด้วย อ่า ใหญ่มากต้นแบบเบ้อเร่อเลย เนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นคะน้าอวบๆใหญ่ๆเลย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกัน โอ้ ดูว่าแบบ เขาอวบมากเลยนะคะนี่ อันนี้เก็บมาห้าหกต้นนะคะ
จากที่เราตัดคะน้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เหลือโคนเอาไว้ เราก็จะมาทำการใส่ปุ๋ยเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้ได้กินแขนงต่อนะคะ เป็นการบำรุงต้นให้แขนงของเราแตกยอดออกมาได้เร็วมากขึ้นค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนทุกครั้งที่เราให้ปุ๋ยอาจจะเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกโรยไปบริเวณรอบๆโคนต้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำได้ทันทีเลยค่ะ นี่ก็เป็นคะน้าที่เก็บมาได้วันนี้นะคะ วันนี้แม่ออยก็ตั้งใจว่าจะทำเมนูคะน้านะคะ ให้โอบาจังทานค่ะ เมนูวันนี้ก็จะทำเป็น ราดหน้ายอดคะน้านะคะ แล้วก็เห็นก้านอวบๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องทำเป็นยำก้านคะน้าค่ะ วันนี้ก็เลยได้ทำเมนูอาหารไทยนะคะ ให้คนญี่ปุ่นทานอีกแล้วค่ะ วันนี้ย่าก็บอกว่าเป็นคะน้าที่ก้านอวบแล้วก็หวานมากๆเลยนะคะ
今日今日も畑に行ってきたの？
ผักที่เราปลูกเองนะคะ ยังไงเราก็มั่นใจนะคะว่าเป็นผักที่ปลอดสารพิษอย่างแน่นอน ก็เป็นความภูมิใจเล็กๆนะคะ ของคนปลูกผักค่ะ
อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นคะน้า อุ้ย หล่นเลย มันต้นใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นคะน้านะคะ ที่แม่ออยเก็บวันนี้นะ แบบมันเยอะมาก มันต้นใหญ่มากเลย วันนี้เก็บแค่ห้าต้นหกต้นเองนะคะ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลย เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ลำต้นเขาก็จะอวบๆใหญ่ๆนะคะ กรอบสดอร่อยมาก ก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆไปลองปลูกกันดูคะน้านะคะ ปลูกง่ายปลูกไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็เติบโตเร็ว ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ออยด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าแม่ออยก็จะพาเพื่อนๆมาลงสวนกันอีกค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ